สวัสดีค่ะ อาเปานะคะ ช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ เพิ่ง <laughs> ฝึกทำใหม่ๆด้วย สำหรับคนที่อยากรู้เรื่องราวต่อเนื่องมาจาก ทูบของ YouTube ของคุณบอยแมงกะบี้ กดติดตามอาเปาด้วยนะคะอาเปามีคำตอบให้นะคะ ถ้าสำหรับใครอยากรู้เรื่องราวของคู่รักต่างวัยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ น้องใหม่ค่ะ น้องใหม่ รับรองอาเปามีคำตอบให้สำหรับคนที่ต้องการคำตอบเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ถ้าเปาตอบได้เดี๋ยวเปาตอบให้ฟังเรื่องจริงค่ะ รับรองไม่มีเฟกค่ะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ